อันนี้มากันข้าวกันนี่ให้ใครก็อยากซื้อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีกันยามเลิกงานอีกคือเก่า มื้อนี้ ยายแก้วมาเฮ็ดเมนู ป่นปลาทูเด้อมื้อนี้ เฮ็ดป่นปลาทู
แล้วก็โอนไปแล้วโอน
กับนึ่งผัก นึ่งหมักน้ำจ้ะ นึ่งบักน้ำกับบักบวบ กินกับป่นปลาทู เดี๋ยวตอนนี้มาต้มปลาทูก่อน
คนมากินทับทิมก่อน
เอ้า ต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้า
โอนยังบ่ได้เด้อเพิ่นว่าธนาคารที่ท่านเลือกไม่สามารถทำรายการได้ ไม่จ้าเอาตะกี้เอาอะไร
หม้อเดือดแล้วจ้ะ เอาปลาทูใส่ก่อน ระหว่างต้มปลา ก็นึ่งผักไปพร้อม
ไม่เลี้ยงตาย
ต้มปลาสุกแล้ว คั่วพริกก่อนจ้ะ
เที่ยวได้
คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม
อืมเอายังอีก อ๋อพอละ
คั่วพริกพอละจ้า มา คั่วพริกแล้วแล้วก็มาตำป่นกันเลยบัดนี้จ้ะ ป่นปลาทู ใส่พริก
ตอนเนี้ยอย่างที่เคยฟังตอนเรื่องหนังอะสอนที่แม่ขอยละเฮ้ยลูกจะไม่สอนที่แม่มันแค่ดีกว่าเหมือนนี่ได้เห็นอยู่ทางนั้นได้ที่ อย่าพูดสอนหล่อน
ใส่ผงชูรสจักหน่อย ใส่ผงชูรสจักหน่อยมันตำง่าย
เหมือนว่าพี่หนาวแท้ ไปน้ำมูกก็ต้องลงอ่ะ
แกะปลาใส่ก่อน
เราในความคิดเราเนี่ย ลูกมาหับไปหาหมอมาหับไปส่งหมอบอกว่าตอนแรกก็ดีใจแล้วว่าหาจะมาจะได้เงินนะลูกตาแต่ที่เพิ่นมีน่ะ นอกจากเพิ่นบ่มีน่ะ นอกจากเพิ่นบ่มีก็จะถูก อาจจะบ่อยู่บ่กินนะเนาะแต่ว่าลูกลูกลูกมาหับไปในการดีแล้ว มาหับไป ว่าเพื่อว่าสิตลอดที่เขานิ้วมือเฮียแล้วก็ถุงมือก็ใส่บ่ได้เด้อย่างนี้ อันใจฟู นะเอาบ่มีทางลูก เออคุณหมอได้เดี๋ยวเขาบ่ได้ซื้อหรอกคุณหมอกัน อันก็นั่งเราไปรูดน้ำตีนน้ำมูน้ำหยังล่ะที่มันเห็นเราคือ เออ แต่ว่าเพื่อเฮ็ดตลอดคือเพื่อละ
ตำเลยบัดนี้ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดแบบปิ้งเด้อพี่น้อง ปลาทูปิ้งเอา พวกพริกพวกหอมพวกกระเทียมเพิ่นก็ปิ้ง อันนี้มื้อนี้ยายแก้วสิเฮ็ดแบบต้มเฮ็ดแบบมีน้ำจักหน่อย บางคนเพิ่นก็ตำป่นปลาทูแข็งๆ มื้อนี้เฮ็ดแบบมีน้ำจักหน่อย ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย น้ำปลาร้าเราต้มกับปลาว่าหั้นล่ะ อืม พอแล้ว เอาน้ำมาใส่ได้เลยบัดนี้ พอละ บ่ต้องใส่เฮ็ดแล้วก็ดอก บ่ต้องเฮ็ดแล้วปานใด มันหลายอยู่ ใส่หอมลงไปบัดนี้ แล้วแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนบัดนี้ พอละ บ่ต้องเติมน้ำปลา น้ำปลาร้าเราได้รสชาติพอดีเค็มแล้ว เรียบร้อย กินกับนึ่งผักบัดนี้ แล้วแล้วจ้า แจ่วปลาทู นึ่งผักก็สุกแล้วจ้า บ่ต้องนึ่งเปื่อยหลายมันก็หวาน อันบักน้ำ นี่จ้ะ พร้อมแล้วอาหารแลง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันบัดนี้เด้อ กินข้าวแลงก่อนเด้อบัดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สิเฮ็ดเมนูหยังสิ อั่น มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีเด้อจ้า